Almost instantaneous.
สถานที่สำหรับท่องเที่ยวดูไฟ สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเจ็ด จุดถ่ายรูปไฟคริสต์มาสและปีใหม่ทั่วไทย เมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีจะเป็นช่วงที่ใจฟูมากเป็นพิเศษ เพราะเป็นอีกเดือนที่เต็มไปด้วยเทศกาลท่องเที่ยวมากมาย ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้ไปร่วมเฉลิมฉลองความสุขอย่างอิ่มเอมใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ดูไฟแสงสีเสียงที่ประดับประดาอย่างสวยงาม สำหรับปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเจ็ด มักจะได้รับความนิยมไปเที่ยวหรือไปถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียล เก็บเกี่ยวโมเมนต์ความทรงจำดีๆ ก่อนเข้าสู่ปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด ไปด้วยกัน สถานที่แรกเซ็นทรัลเวิลด์สถานที่ดูไฟคริสต์มาสและปีใหม่ใจกลางกรุงเทพ ซึ่งแต่ละปีจะมีธีมการจัดงานแตกต่างกันออกไป โดยในปีนี้จะได้พบกับต้นคริสต์มาสยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประดับตกแต่งด้วยไฟพลุ แอล อี ดี และสายฟ้า Thunderbolt มาพร้อมกับ Inflatable ปิกาจูยักษ์สูง สิบห้า เมตร และเหล่ากองทัพพิกาซูตัวเหลืองที่ออกมาอวดโฉมความน่ารัก จนอยากจะเข้าไปถ่ายรูปทุกมุมพร้อมกับกิจกรรมมากมาย รวมถึงร่วมเขาดาวความสุขยิ่งใหญ่ในงานเซ็นทรัลเวิลด์แบงคอกเขาดาว สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก อีกด้วย ขยับกันมาที่สยามดิสคัฟเวอรี่ร่วมฉลองเข้าสู่เทศกาลแห่งความสุขกับงาน Sustainable Living Christmas Tree สองพันยี่สิบสาม พิเศษการ collab ครั้งแรกกับเบลลี่กอมหมีสีชมพูตัวยักษ์ที่โด่งดังจากประเทศเกาหลีใต้ ที่มีความสูงถึง สี่ เมตร ท่ามกลางการจำลองบรรยากาศหมู่บ้านเบลลี่วิลล่า ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเบลลี่กอม ที่จะทำให้ปีนี้สดใสและเต็มไปด้วยสีสันแห่งความสุขในทุกพื้นที่ พร้อมด้วย Sustainable Living Christmas Tree สองพันยี่สิบสาม ต้นคริสต์มาสสูง สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เมตร อัพไซเคิลจากพลาสติกใช้แล้วประเภท เอช ดี พี อี พลาสติกขุ่นจากบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วที่อยู่รอบตัวเรานำมาออกแบบและตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสอย่างสวยงาม ถัดมาเป็นเกสรวิลเลจสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมการเฉลิมฉลองคริสต์มาสและปีใหม่ ทั่วทุกพื้นที่ของเกสรวิลเลจประกอบไปด้วย สี่ โซนได้แก่ โซน บี ที เอส Link The Milky Way เนรมิตให้เป็นทางช้างเผือกจากเรื่องราวของดวงดาวแห่งเบธเลเฮม ในพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งนำมาตีความใหม่ โซน Atrium The Dancing Universe ปรากฏการณ์พิเศษที่ดวงดาวต่างๆ ได้โคจรมาบรรจบเป็นกลุ่มดาว Mirror Ball ที่ส่องแสงสว่างพร้อมปลุกความสนุกสนานให้กับชาวเกสรวิลเลจโซน Cocoon Walk The Nebula ที่สัญลักษณ์แห่งการถือกำเนิดสิ่งใหม่ที่เปรียบเสมือนเป็นรอยต่อระหว่างอดีตกับอนาคต ที่เปรียบเสมือนกับเนบิวลากลุ่มดวงดาวที่เปล่งประกายสวยงามแห่งฟากฟ้า ต่อด้วยโคคูนบาร์คันทรียาร์ด The Starry Night ในค่ำคืนคริสต์มาสที่เกสรวิลเลจซานตาคลอสและเอลฟ์ขอชวนทุกคนมาร่วมสนุกภายใต้แสงดาวระยิบระยับ เพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรีและเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ถัดมาที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน เริ่มต้นเทศกาลแห่งความสุขอย่างยิ่งใหญ่ มอบประสบการณ์การเฉลิมฉลองคริสต์มาสและปีใหม่ สุด exclusive ในแบบ Luxury for All ให้ทุกคนร่วมฉลอง Festive Season สไตล์หรู โดยได้รับเกียรติจาก Luxury Brand ดังระดับโลก Bvlgari ในการรังสรรค์ต้นคริสต์มาสสูงตระหง่าน สิบห้า เมตร เปล่งประกายแสงแห่งความสุขและความหวัง ภายใต้ธีม Magnificent Wonder โดดเด่นกลางพาร์คพารากอนและพบกับ Decoration สุดตระการตาที่บริเวณโซนจีเวล เสมือนการมอบของขวัญสุดพิเศษจาก Bvlgari และห้ามพลาดอุโมงค์ Celebration Illumination ที่จะส่องประกายแสงงดงามสุดตระการยามค่ำคืน ความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นับว่าเป็นการตอกย้ำการเป็น Luxury Destination ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างสยามพารากอน เซ็นทรัลเอมบาสซีชวนทุกคนเพลิดเพลินไปกับสถาปัตยกรรมที่งดงาม อบอวลไปด้วยกลิ่นอายวันคริสต์มาสจูงมือคนที่คุณรักมาเดินเล่นที่เดอะกิฟต์แลนด์เมืองแห่งของขวัญ พร้อมดื่มด่ำไปกับความรื่นเริง ประจำเทศกาลนี้ไปด้วยกัน พร้อมด้วยกิจกรรมพิเศษต่างๆ มากมาย เช่น The Greatest Gifting Free ต้นคริสต์มาสยักษ์ในถุงของซานตาคลอส The Enchanted Runabout วงเวียนซานต้าบนรถลากเลื่อนและเหล่านางฟ้า The Starry Gateway ซุ้มไฟประดับสวยตระการตา และ The Gift Tunnel ทางเชื่อมเซ็นทรัลชิดลมที่เป็นจุดไฮไลท์ของทุกปี สำหรับโซนรอบนอก เมกาบางนา จังหวัดสมุทรปราการ พบกับความสุขความสนุกส่งท้ายปีที่เมกาบางนา กับปรากฏการณ์แห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ พบกับที่สุดของความสุขและความประทับใจจากหลากหลายกิจกรรม ในงาน Unlock Happiness at the Santa Toy Story พบกับต้นคริสต์มาสสูงกว่า สิบสอง เมตร และเปิดประสบการณ์ตะลุยร้านของเล่นของซานตาคลอส จุดนี้เหมาะมากกับการแต่งตัวมาถ่ายภาพให้ feel ร้านของเล่นเมืองนอกสุดๆ นอกจากนี้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสยังมีขบวนพาเหรดของซานต้าและเหล่าของเล่นสุดน่ารัก พร้อมการแสดงประสานเสียงในกิจกรรม Christmas Carol อีกด้วย ถัดมาที่ฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปลจังหวัดปทุมธานี ตื่นตาตื่นใจกับต้นคริสต์มาสยักษ์ และลูกบอลไฮโลแกรมสุดน่ารักทั่วศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปลพบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น digital art สุด create โดยศิลปินชื่อดัง นพการ ที่อัดแน่นแบบจุกๆ อยู่ภายในกล่องของขวัญขนาดยักษ์ รวมถึงชมไฟประดับสุดระยิบระยับกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสถานที่ดูไฟคริสต์มาสและปีใหม่สุดอลัง อีกหนึ่งความสนุกในเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปี เติมความสุขไม่มีสิ้นสุดไปด้วยกัน ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก